สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมป๋าจุ๋ยคนสารคามนะท่านผู้ชม พร้อมด้วยช่องนายรักต้นไม้ วันนี้เราได้มาเยี่ยมคุณตีนะครับ ที่อยู่ตรงเขาค้อนะครับ เป็นเขาค้อแกลเลอรี่ไม้ล้อมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็มาเยี่ยมที่นี่ได้นะท่านผู้ชมพร้อมด้วยเบอร์โทรนะครับ โจก็ได้ใช้ฉากตัวนี้แล้วกันนะครับ คือเบาบับ วันนี้เราก็จะได้สมุนไพรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลนะครับ แล้วก็เชอร์รี่จูลิงนะครับ แล้วก็แอปเปิลมีสองสายพันธุ์ก็คือแอนนา นะครับ แล้วก็มี เกี่ยวกับสาลี่ด้วยท่านผู้ชมที่โจจะเอาไปปลูก ที่สำคัญก็คือ ซากุระ เดี๋ยวลองดูกับพื้นราบว่าเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามชมเลยครับอืม
แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่เพราะว่าที่ร้านทำหลายตัวครับ
เออลูกยังนั่นอยู่
อันนี้แอปเปิลพันธุ์อะไรนะคุณตี
เอ็นเชมเมอร์
เป็นแคมเมอร์ของ
ของอิสราเอล
อิสราเอล
อ๋อเราก็ไม่คุ้นเคยชื่อเนาะ
อ๋อ นี่
ใช่
เออ
ตัวนี้จะสุกแล้วเป็นสีสีเหลือง
ขึ้น เหมือน
แ
เหมือนพุทธ
อืม
ต่นี่คือเนี่ยทิ้งหมดอ่ะจริงๆผมต้องทิ้งหมด
อ๋อ
ทิ้งหมดไม่เอา
ต้องบีทิ้ง
บิดทิ้งไม่เอาทิ้งหมดเลยไม่เอา
อืม
อ๋อ
อันนี้มันความไม่สมบูรณ์ของมันไม่ไม่ค่อยเสียดายแต่ว่าเอาเอาให้ดูว่ามันติดไหม
เอาให้ดูว่ามันติด
ครับ
เงื่อนไขเราติดได้แต่ทีนี้
อ๋อเงื่อนไขเราติด
เรื่องผลเนี่ยเราก็ไปใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับแล้วก็ให้ต้นเขาสมบูรณ์
ครับผม
ครับ
เราก็จะให้ผลผลิตที่ดีกับเราได้
อือฮึ อือฮึ
อืม
ครับก็ปัจจุบันก็ติดกับที่นะที่เอาไป
ผมปลูกอยู่ที่บ้านคุณตีอย่างที่ป๋าจุ๋ยเห็นน่ะ
นะ
สูงท่วมหัวเลย
อ๋อ
ปีเดียวเองนะ
ใช่ทีนี้ไอตัวแอปเปิลเนี่ยครับ มันจะต้องมีการ pruning หลังจากรอถ้าสมมุติว่าต้นขนาดนี้ปีหน้าเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
หลังจากลอยกระทงไปแล้วผมจะงดน้ำ ไม่ให้น้ำละ
อืม
คือคือไม่ให้เลย
ครับ
ไม่ให้ทั้งอาทิตย์ใช่ไหม
ไม่ให้เลยโอ้ยาวเลยครับเป็นเดือน
เอามันไม่ตายเหรอ
ไม่ตายครับเพราะว่าพวกนี้มันต้องการเข้าสู่ภาวะการหลับ
อ๋อ
อืม
เขาจะหลับ
หลับไหล
เขาจะพอหลับแล้วเสร็จ ตรงเนี้ยใบเขาเขาจะไม่มีเลยนะ
อืม
โกรนไปหมดเลย
ครับ
เขาจะเหลือแต่กิ่งแต่ก้านแค่นี้แล้วก็ยืนเหมือนกับไม้ตาย
อืม
แต่เราจะใช้เล็บ
อืม
ขูดๆอย่างเงี้ยมันจะเขียวๆมันไม่ตาย
ครับ
เขาจะหลับตั้งแต่ประมาณพฤศจิกาธันวาแล้วประมาณหกสิบ
พฤศจิกาธันวา
ครับ
มกราก็เริ่ม
ประมาณสามเดือน
มกราประมาณกลางๆมกราพออุณหภูมิ
เรา เราเริ่มให้น้ำ
ร้อนขึ้น ครับพอพออุณหภูมิยังครับผมพออุณหภูมิ เริ่มเริ่มร้อนขึ้นเนาะ
เริ่มเริ่มจะร้อนขึ้น
เริ่มจะร้อนเขาจะเริ่มแตกตรงเนี้ย
ก็
แตกยอด
เป็นตาดอกกับตัวใบขึ้นมา
แตกยอด
ตอน
อ๋อ
อ๋อก็เหมือนอยู่ที่บ้านเราเนาะ
นั้นเราถึง
เหมือนกัน
แล้วจะมีดอก
ครับ
พอดอกเสร็จ
ครับ
เขาจะเริ่มติดลูกพอติดลูกเป็นลูกเล็กๆเนี้ยเราถึงเริ่มให้น้ำ
อืม
ครับผม
อืมครับ
อ๋อไม่ลูกเล็ก
อ่าถ้าถ้าเราให้เร็วเกินไปเขาลูกเขาจะร่วง
ครับครับโอ้
อ๋อเป็นอย่างนั้นอ๋อ
ต้องเว้นเขาเป็นนิสัยเขาเป็นอย่างนี้
<laughs>
อ่านิสัยเอเนี่ยนะแล้วก็
เออ
ตอนประมาณที่เขาหลับ
หมายถึงให้น้ำกับให้ปุ๋ยใช่ไหมคุณติ
ถูกต้องครับ
คือดอกจะร่วงเลย
ถูกต้อง
ที่บ้านติดดอกเยอะเลยนะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ติดหรอก
ใช่
เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่
ต้นยังเล็กต้องต้องอันนี้
เออฮะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
จะให้จะจะให้น้ำกับปุ๋ยก็ต่อเมื่อที่มัน ติดผลประมาณเท่าไหร่ครับ
เราๆประมาณติดลูกอะครับลูกเป็นลูกเล็กๆแล้ว
ลูกเล็กๆแล้ว
พอมันตะขบ
อ๋อมันตะขบแล้ว
อ๋อประมาณนิ้วชี้ประมาณนี้นะ
บ้านเราเรียกแล้วมะแว้งบอก มะแว้ง
เอามาแวง
มะเขือพวง
เออมะเขือพวง
อืม
อ่าแล้วอันนั้นอะเริ่มเริ่มพอเริ่มติดเราเริ่มให้น้ำให้ปุ๋ยให้เขากินละ
แล้ว ให้น้ำให้ปุ๋ยอ๋อพี่สาวก็หวังดี
แต่ถ้าเราไปลดตลอดทั้งปีตอนไหนก็ลดเนี้ยเขาไม่ชอบ
อืม อ๋อ
แอปเปิลนะ
อ๋อครับผม
ถ้าเราไปอย่างประเทศที่เขาทำเป็นการค้าโลกอย่างญี่ปุ่นอย่างนิวซีแลนด์เนี้ย จะเห็นหิมะขาวโพลนหมด
ครับ
เขาจะปล่อยให้มันเหมือนกับใบไม้
อือฮึ
ให้อยู่อย่างนั้นเลย
ที่ตายอยู่อย่างนั้นอ่ะหิมะท่วมเลย
อืม
ครับพอหลังจากพอหิมะละลาย
ก็เริ่ม
ร้อนเขาก็จะเริ่มแตกใบแตกดอกออกมา
อืม ครับ
แล้วก็ติดลูกพอติดลูกเขาถึงบำรุง
ครับ
อืม
ครับในระหว่างที่เขานอนหลับช่วง
อ๋อ
อืม
ประมาณธันวาเขาจะเรียกว่า pruning หรือการตัดกิ่ง
อืม
เราก็จะ ให้มัน ตัวที่ไม่ได้รับแสงนะครับ
ครับ
ตัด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 ทิ้งไป
อืม
ตัดตัดตัดทิ้งไปเหมือนต้นนั้นนะฮะตัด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 ทิ้งไปแล้วก็
อ๋อตัดทิ้งไป
มีวิธีหนึ่งถ้าสมมุติเราปลูกในเขตร้อน
ครับ
พวกนี้มันถูกทำมาเป็นไม้ผลพุ่มเตี้ยครับคุณโจ
อืม
ครับผม
เราต้องทำวิธีการโน้ม
โน้ม
นี่ เราจะใช้เชือกอะครับมัดตรงนี้ก็ได้ถ้ามันโตขึ้นนะ
อืม ครับ
มัดโน้ม
ครับ
โน้มลง
ครับ
เพื่อ ให้เกิดการหลั่งของพวกฮอร์โมนพวกอะไรเงี้ยในการติดผล
อืม
อืม
ดีขึ้น
เขาจะไม่ปล่อยชูชันอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้ชู
<chuckles>
อ๋อ
ชันอย่างนี้ไม่ได้
อ่าอ่า
เอาที่
<laughs>
ที่บ้านเรานี่ตั้งอย่างนี้เลย
แล้ว ปัจจุบันไม้ผลหลายชนิดนะเอาไปใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อ๋อ
มะกรูดมะนาวอะไรลองลองดูเพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ว่าเวลาเราตั้งขึ้นอย่างเงี้ย
เออ
ครับผม
รากจะทำงานค่อนข้างหนักเพราะมันคือตั้งตั้ง
คือต้องส่ง
ส่งขึ้นไปเหมือนกับน้ำอ่ะ
ครับใช่ใช่ใช่
เห็นไหมฮะมันจะเบาไหมมันจะเบานะ
มัน มันสูงไปใช่
อืม
ใช่แต่ถ้าเรา ดึงขึ้นมานิดนึง
ก็จะลงไปนี่เลยอ๋อ
การหลั่งตรงเนี้ยจะได้ ธาตุอาหารทำให้
เหมือน เหมือนปั๊มน้ำปั๊มขึ้นที่สูงอ่ะ
ก็ไปไม่ไหว
<laughs>
หลักการเดียวกัน
เห็นไหม
เออว่ะครับ
อ๋อหลักการเดียวกัน
ใช่เขาก็จะ
เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
อ๋อ
เขาก็จะ
ครับ
เขาก็จะติดลูกได้ดีขึ้น
เออสุดยอด
เราลองดูขึ้น ต้นนี้ก็อายุ
โอ้หนาม
ประมาณสองปีเข้าสามปีนะครับเขาเป็นพืชที่โตเร็วมาก
อืม อ๋อพืชโตเร็ว
ใช่
ครับผมครับครับ
แล้วทีนี้มาดูอันนี้เป็นตัวอย่างที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นแอนนา
อันน่ะ
อันนี้ขุดล้อม
อ๋อ
อันนี้เป็น
อันนี้ขุดล้อมมาจากที่
แอนนา ขุดล้อมจาก
จากเอถังนั้นใช่ไหม
บ่อนู่นฮะคุณโจเนี่ย
จากบ่ออ๋อจากบ่อ
บ่อปูน เป็นการทำที่ผิดพลาดคือไม้ที่มันมีการโตเร็วเนาะมันไม่
ครับผม
อืม
ควรไปปลูกในบ่อเขาจะสูดกินอาหารในบ่อจนหมด
อืม
สองปีแรกเขาจะโตได้ค่อนข้างดีมาก
ครับ
ครับผม
แต่พอปีที่สามดินในบ่อจะแข็งเป๊กเลย
อ๋อเพราะเขาดูดไปหมดแล้ว
แข็งแบบ ดูดไปหมดจนเราไม่สามารถที่จะไปปรับสภาพดินด้วยวิธีใดๆไม่ได้แล้วเอาปุ๋ยเขาใส่ก็ไม่ได้รดน้ำก็ไม่ได้เพราะเขาจะกินจนดินแข็ง
อืม อืม
ทีนี้ เอ่อไม่ควรจะปลูกในบ่อซีเมนต์ ต้องใช้คำว่าเด็ดขาดคนปลูกอย่างเงี้ยอันนี้
อืม ครับ
ดีกว่า
เป็นถือว่าเป็นผิดพลาดที่ผมต้องย้ายมา
อืมอืม
จริงๆ
อืม
เราทำมัน
เราทำมานานแล้ว
<laughs> จะได้จะได้จะได้มากเพราะว่า
ครับ
มันมันมันเสียดายที่ต้องมาเหมือนใหม่แล้วก็
เออพูดง่ายๆเขาเขาโตไวข้ามบ่อบ่อปูน
ใช่
เนี่ยเพื่อนมันก็จะไอไอเนี่ยขึ้นมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม
ใช่ ถูกต้องอันนี้คืออย่างนี้ฮะ ถ้าเวลาเราขุดล้อมนะ
ครับ
บางคนบอกว่าต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยหน้าสองหน้าสามเนี้ยเอาปลูก
ครับ
อือฮึ
ไว้เดียวขุดล้อมเห็นผลไว
อืม อืม
กับแอปเปิลกับไม้ผลต่างประเทศบางชนิดใช้ไม่ได้
ครับ
อืม
เขาจะทิ้งเนี่ยเขาจะไม่เลี้ยงตัวนี้ เขาจะไม่เลี้ยงตัวนี้เขาจะไม่ค่อยเลี้ยง
อืม เขาจะออกเง่าเลย
ผล เขาจะออกใหม่ๆแล้วแตกขึ้นมาใหม่
อืม
อ๋อฮะ
ครับนี่เหมือนกันเขาจะไม่ค่อยเลี้ยงนะ
อืม
ครับผมอ๋อ
เดี๋ยวพอเขาได้ปุ๋ยได้อะไรดีเขาจะแตกพวกนี้ขึ้นมาใหม่แล้วเขาจะทิ้งตัวพวกนี้จนหมด
อืม
มีหน้าอยู่ที่บ้านน่ะมันออกตรงแถวเนี้ยตั้งหลายกิ่งเลย
ใช่แต่บางทีต้องต้องดูว่ามันแตกมาจากอะไรมันแตกมาจากตัวกิ่งที่เป็น rootstock หรือว่าแตกมาจากด้านบน
ของของใหม่
ครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าแตกมาจากด้านบนโอเคแต่อันนี้ถ้ามันแตกมาจากด้านล่างก็ตัดทิ้งไป
อืม ครับ
เพราะมันคือตอ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ต้นตอ
ไม่ได้ออกลูก
อ๋อต้นตอพันธุ์เดิม
ครับ
อันนี้ทัดครับตัวนี้เลยครับ
อืม
เนี่ยคุณโจเนี่ยมันจะไม่เลี้ยงนะ
อืม ครับผม
สังเกตใบอะไรเขาอะ
ครับ
เขาจะพยายามมาเลี้ยงด้านล่างเนี่ยเขาจะแตกขึ้นมาใหม่นี่นี่เป็นกิ่งใหม่เห็นไหมฮะนี่คือกิ่งเก่าเขาจะเลี้ยงตัวนี้ละ
ครับผม อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
และตัวนี้ก็จะรีบกลายเป็นไม่ได้มี
อ๋อ
ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นแอปเปิล จึงสรุปได้ว่า ไม่ควรซื้อต้นใหญ่มาก
อืม
ให้เอาต้นราวๆประมาณสัก
สามสิบเซน
เมตรหนึ่งเออสามสิบสี่สิบเต็มที่ก็
สามสิบสี่สิบสี่
รุ่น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 อย่าเกินนี้ไปมาก อันนี้ผมปลูกก็ประมาณสามสิบสี่สิบสี่สิบเซน
อืม ครับประมาณนี้เนาะ
นะแล้วก็อันนี้ราวๆประมาณแปดเดือน จะได้ประมาณนี้ละ
อืม
ที่เอามาจากคุณต้าก็ประมาณแค่เนี้ย
อ๋อ
ที่อยู่ในกล่องที่คุณต้าส่งมาให้อ่ะ
อืมครับ
ป้าจุ๋ย
แล้ว โตเร็ว
มัน
ครับ
โตเร็ว
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะโตเร็วเลย
ต้นไม้โตเร็ว
แล้วพุ่มเขาจะจะจะจัดทรงพุ่มได้สวยเขาจะมีสามง่ามมาหน้าเราก็
เนาะ
โน้ม นะมันก็จะได้สามแฉกเห็นไหมฮะเราเราโน้มอย่างนี้
อ๋อ
โน้มเอา
ครับแล้วก็โน้ม
โน้มทีนี้
โน้มหรือก้อนหินถ่วงไว้
นี่ก็ตาดอกก็จะขึ้นนี้ดอกลูกเขาก็จะติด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 บริเวณนี้
เออเป็นซะอย่างนั้นเนาะ
เออ
อืม
ใช่
แปลก
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะเห็นไหมฮะการขุดล้อมของแอปเปิ้ล ทิ้งหมด เนี่ยจะสังเกตใบอ่ะไม่ค่อยดี
ครับผม อ๋อ
แต่นี่คือแอนนาเนี่ย
อือฮึ
ใส่หมดนะน้ำเนิ้มทำหมดไม่ได้ สู้แบบว่าอย่างเงี้ยแข็งแรง
ปล่อยตามธรรมชาติ
ครับแล้วให้เขา
ไป
ปล่อยธรรมชาติหรือพวกถุง
วืบเดียว
อ๋อ
ปุ๋ยที่ นั่นได้นะใส่เข้าไป
ใช่ครับ อันนี้จะดีกว่า
คือคือคือ
คือคือรากเขาเร็วออกเร็ว
คือคือหน้าฝนอย่างเงี้ยเราระดมไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวอะไรได้เลยใช่ไหมใบไม้เน่าๆเลยใส่ไปเลยเพื่อที่จะเลี้ยงลำต้น
ใส่เลยใช่ครับใส่เลยเต็มที่ ใช่ จัดหนักจัดเต็มเลยครับคุณโจ
อ๋อ เอาเหรอ
จัดหนักจัดเต็มช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจะตื่นมาแล้วเขาจะกินอย่างเดียวเลย แล้วหลังจากประมาณสักลอยกระทงพฤศจิกาพอหน้าหนาวจะเข้าหน้าหนาวเขาจะรู้ตัวเลย
อ๋อ ไม่ต้องรดน้ำ
ไม่ต้องรดน้ำเขาจะ
เอ๊ะเราก็ หลบ
เขาจะทิ้งใบ
นอน อืม
เพื่อนเราก็กลัวมันตายพี่บังก็ลดเอาลดเอา
<laughs> เขาจะทิ้งใบทั้งหมดเลยแล้วก็แล้วก็เหลือแต่กิ่งกับก้าน
เออ
ครับอันนี้วันนี้อาจจะพามาในตัวอย่างที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะคุณโจครับครับ
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ดูก็ได้ความรู้ดีโอเค
เพราะว่าอันนี้ เกิดจากเรื่องความผิดพลาด
เออแล้วแล้วแล้วอ่าขอถามคุณตีนิดนึง
ครับ
ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยถ้าเราจะไปเสียบลงกิ่งเนี้ยเราจะเอาความยาวจากยอดนี้ไปเท่าไหร่คุณตี
ถ้าถ้าเสียบใช่ไหมฮะ
ครับ
โดยปกติ วิธีการเสียบกิ่งนะครับหรือติดตาให้ทำตอนหน้าแล้ง
หน้าหน้านี้ไม่ได้เลย
หน้าแล้งนี่ทำได้อย่างเดียวคือวิธีการทับกิ่ง
แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยตัดออกแล้วไปเสียบแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อันนี้กิ่งอ่อนเกิน
เอ้าเหรอ
กิ่งอ่อน
อ๋อ
ไม่ได้ฮะ
แล้วแล้วกิ่งประมาณไหนครับหรือกิ่งอย่างอย่างนี้
กิ่งต้องเป็นกิ่งแก่ออกสีขาว
ประมาณนี้
แก่ออกสีขาว
อ่าอย่างนี้ฮะนี่ฮะอันนี้อันนี้ไปเสียบได้
อ๋อลักษณะอย่างนี้
ถ้าอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยว
อย่างนี้ก็พอได้อยู่
เอายอด
อ๋อกิ่งออกสีขาว
อ่าแต่ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นของใหม่
เขียวมันยังอ่อน
อ๋อเขียวยังอ่อนอ๋อถ้าเป็นกิ่งเอาท่านผู้ชมดูนะครับที่วันนี้มาไล่คุณตีนะครับที่อยู่ตรงเขาค้อถ้ากิ่งที่จะเอาไปเสียบ
อ่อน อ่า
นะครับก็ต้องเป็นกิ่งที่ออกลักษณะแบบโทนแก่อย่างนี้แล้วมีสีขาว
ถูกต้อง
อย่างนี้ด้วย
ถูกต้อง
ถึงจะติดได้ดี
ถูกต้องต้องมีตาตาตาดอกอย่างนี้ฮะ
นะครับ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตาดอกอย่างนี้อ๋อ
อันนี้เขาเรียกตาดอก
เนี่ยเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยไปเสียบ
ใช่อย่างนี้
เพื่อนทั้งนั้นที่บ้านเรานะนะมันพอได้แล้วเนาะ
มันมีตา เออ
มันมีสีขาวแล้วมีตาดอกไงคุณตีอยู่บ้าน
ถูกต้องแล้วก็ ก็ก็อย่างเงี้ยจะพบอัตราการติดที่มันค่อนข้างดีกว่า
อืม
แล้วก็คือกิ่งเนี่ยควรจะหนึ่งปี
ค่อนดีกว่า หนึ่งปี
อายุของกิ่ง
หนึ่งปี
อายุอายุของกิ่ง
อายุของกิ่ง ประมาณหนึ่งปีขึ้นไป
ถ้าถ้างานที่บ้านได้แล้ว
ได้แล้ว
ครบเดือนหนึ่งเอ้ยครบปีหนึ่งแล้ว
ครับ
ยังไม่ออกลูกเลยนะนะ
ทีนี้ เทคนิค
เออแต่ยังไม่ออกแต่แต่มันออกไว้ติ่งหนึ่งเราก็ปล่อยทิ้งเลยไง
ใช่เทคนิคจะทำให้มันเนี่ยยิ่งตาอย่างเงี้ยตุ่มๆเห็นไหมฮะ
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ยิ่งเปอร์เซ็นต์การติดตั้งสูง
อ๋อครับครับครับ
แต่เพราะมันจะแตกอยู่แล้วไงพี่โจ
อืม
แต่ไม่แนะนำหน้าฝนเหมือนกัน
นะครับ ไม่ไม่หน้าฝนไม่ได้นะครับวิธีการก็คือให้ทำช่วงที่เขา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 หลับอะไรตั้งแต่หลังพฤศจิกาไป
เขาหลับจะดีกว่าอ๋อ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาเสียบเลยอันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะถ้าเราพบการเสียบตอนนี้มันจะติดเชื้อว่ามันชื้นสูงหน้าฝนแล้วก็
ครับ อืมใช่ใช่
มันจะเน่า
มันไม่ค่อยมีตาดอกใช่มันจะเน่า
อืม
พวกนี้เขาจะทำกันตอนประมาณช่วงหน้าแล้งๆ
ครับผม
ช่วงประมาณมกราเนี่ยเราจะตัดแต่งพูนนิ่งไปด้วยแล้วเราก็จะเอาเนี้ยไปเสียบด้วย
อืม
ครับ
ไปเสียบก็เสียบก็
อ๋อ
นิดเดียวไว้สองสองข้อหรือสามข้อแค่นี้เอง
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
แค่นี้ฮะแล้วก็แหลมตรงนี้
เออแหลมตรงนี้
อ่าอันนี้สมมติเราตัดไปนะอันนี้ก็ได้เยอะเลยล่ะหนึ่งสอง้สามสี่เ
ครับ โอ ได้หลายต้นเลย
อืม
ป็นสิบ
ถ้ามันอยู่ที่บ้านเนี่ยได้เป็นยี่สิบสามสิบสิ
โอ้เยอะ
ขึ้นอยู่ขึ้น
ขอให้มีต่อ
ขึ้นอยู่กับตอ
อ่า
เออทีนี้ก็สั่งต่อคุณตีไว้นะที่บอก
อ่า
เอส พี ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
ยี่สิบเจ็ด
เออ
ครับ เดี๋ยวนี้มัน
ประมาณนั้น
เดี๋ยว
ใช่
ถ้าหนาวหน้าอากาศเย็นขึ้นมาอีกนะ
เออแล้วไม่ยังไงคุณตีผมต้องรบกวนว่าผมจะมาอีกนะ
ได้ยินดี
เออ
เราต้องมาอัปเดตกันนะฮะเพราะว่า
จะมานอนแล้วก็มาอัปเดตด้วย
ได้ยินดีครับ
เออ
ปีหน้านี้น่าจะน่าจะ น่าจะสมบูรณ์มากกว่านี้เพราะปีนี้แปดเดือนนี่ล้อมอ่านี่
อืม อันนี้เราเนาะมันก็โตแล้วเอาออกจากถังมาเนี่ยมันเหมือนมาทำใหม่หมดเลย
เสียมาก ใหม่เลย
เออ
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ก็มันก็ได้เป็นความรู้
ก็เลยกลายเป็นว่าไม้ผลนะ
เออไม้ผล
ผมว่าขุดล้อมแล้วไม่ค่อย work
เพราะว่า
อืมอันอันนี้อันนี้อันนี้ถ้าอย่างนี้ก็คือผูกนี้ได้เลย
ได้
เอาผูกใส่ขวดน้ำแล้วลงไป
ถูกฮะหรือตอกหลักก็ได้
ตอกหลักเลยแล้วก็เชือกผูกไว้
ตอกหลักหรือบางคนเขาก็ทำสวยๆนะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นคอก
อ๋อทีนี้มันก็จะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคุณติ
ถูกต้อง
ตามตาเลย
ตามตาเลย
อ๋อแล้วทำหน้าไหน
ทำหน้าตอนที่ ประมาณธันวาก่อนที่เขาจะเริ่มติดดอก ก่อนส่งท้ายปีใหม่อ่ะ
อืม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 
เราจะทำการตัดแต่งกิ่งไอ้บางกิ่งปีนี้ผมตัดไปแล้วมันจะมีที่มันรกๆอย่าง
ครับ
อย่างกรณี กิ่งไหนดีเนาะอ่ะอย่างต้นนี้
ครับผม
พอเขาสมมติว่าตอนนี้เป็นเดือน ธันวากิ่งเนี้ยผมอาจจะไม่เอาผมจะตัดเลยตัดทิ้งไปเลย
อือฮึ ตัดทิ้งไปเลย
ตัดทิ้งเลย
แล้ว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 ตรงนี้เราไปเสียบกิ่งก็ได้
ก็ ใช่ไอ้พวกเนี้ยแต่อันนี้มันใหญ่เกินนะอ่าบ้างอ่าแล้วก็กิ่งนี้ที่ตัดเท่าหนึ่งโอ้ย
อ๋อ เอาเหรอ ประมาณนี้ได้ไหม
ประมาณนี้
เสียบกิ่งอะนะ
ประมาณนี้อันนี้
เออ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 โอ้ได้ละได้หลายต้นเลย
ประมาณดินสอดำ ใช่ตัวนี้ ผมจะเอาออกเพราะว่ามันชันไป แล้วพอใบมันเยอะเนี่ยมันจะไปบังเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมก็จะตัดออก
อืม
อย่างเงี้ยพอตัดออกแล้วก็ได้กิ่งด้วยบางอันนะอ่าแล้วก็จะเอาไปเสียบก็จะทำตอนนั้นพอดี
อืมอือฮึ ครับอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้เนาะ
นะ ครับใช่
อืม
การเรียนรู้ไปด้วย
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณคุณตีมากเลยตรงสำหรับ
ยินดีฮะยินดีอันนี้
แอปเปิล
ใช่
อืม
แต่ถ้าหน้านี้ทำได้ก็คือการ ทาบกิ่ง ทาบกิ่งก็มันจะมี rootstock ที่เราห่อเป็นพวกตุ้มนะ
อืม
อ่าเป็นตุ้มแล้วก็เอาเลี้ยงในในในถุงก่อน
ครับครับ แค่นั้นเอง
ใช่แล้วหลังจากนั้นสมมุติว่าเราจะเอากิ่งอย่างอันนี้มันกิ่งไม่สมบูรณ์เราจะเอากิ่งนี้อันนี้จริงๆก็ อายุยังไม่ได้นะมันต้องกิ่งประมาณหนึ่งปี
ไม่ได้อ๋ออยู่ไม่ได้
ครับสมมุติ
อย่างอย่างอย่างไม้พวกนี้เราตอนได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ค่อยขึ้นอัตราการตอน ติดต่ำมากแล้ว
อืม
จะมีปัญหาเรื่องระบบรากในช่วงฝนถ้าตอน
อืม
อืม
ต้องมีตอ
อืมต้องมีตอน
เสียบกิ่งคือในช่วงหน้าแล้งแต่ลักษณะทาบกิ่งเนี่ยเราถ้าเรามีเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
เสียบเข้าไปตรงนี้เราจะได้ทั้งกิ่งหรือยังไงคุณติ
เราจะได้ทั้งกิ่งนี้
อ๋อแต่
แต่โดยปกติผมไม่แนะนำให้ไว้สูงมากนะเพราะมันจะมีผลต่อการเลี้ยง
ครับ อืมอืมอืม
ถ้าสมมติว่าไว้สูงเท่ากับตอนนี้ภาระของ
ภาระของตัวตัวใหม่อ๋อ
ตอใหม่หมดเลย อ่าต้องไปเลี้ยงทั้งหมดเพราะฉะนั้นเต็มที่ก็ไม่ควรเกินสามสิบเซน
ไม้บรรทัดหนึ่ง
ใช่ก็ประมาณประมาณนี้ฮะเนี่ย
เอาประมาณนี้
ประมาณนี้
เราก็จะได้ต้นนี้ไป
ใช่
ในการเสียบอ๋อ
ใช่แต่บางคนเก่งนะถ้าสมมติกิ่งอันนี้สมมติว่ากิ่งกิ่งนี้สมมติก่อนว่าเป็นกิ่งสมบูรณ์มีมีใบแล้วก็เกินหนึ่งปีอย่างที่ผมบอกขนาดนี้ได้
ครับ ครับ
บางคนเขาจะใช้ตุ้มที่หนึ่งสามสิบเซนใช่ไหมวัดมาเสียบปุ๊บมัด
ครับ มัด
นี่ได้ต้นที่หนึ่งแล้วนะ
ครับ
อืมอืม
ต้นที่สองอยู่ล่างวัดมาสามสิบเซนเสียบตุ้ม
ก็คือพูดง่ายๆได้
อืม
ที่สอง
สอง
ได้สองอืม
ใช่
อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับเป็นอย่างนั้นอ๋อครับผม
อันนี้ก็จะได้สองสองสองการขยายต่อหนึ่งกิ่งก็จะได้อยู่สอง
หนึ่งครั้ง
ครับบางคนได้สามต้น
แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็คือเราจะได้เยอะเลย
ถูก เสียบ
เสียบอย่างเดียวขอให้มีตอ
เสียบ ถูก
ขอให้มีตอต้นพันธุ์ต้นพันธุ์เออ
ใช่หน้าฝนเขาทำได้อย่างเดียวคือทาบทาบก็คือที่เสียบเสียบเข้าไป
ทาบ อืมก็เป็นความรู้เนาะ
ใช่ครับหน้าฝน
ความรู้ได้ดีมากนะครับ
ทาบเพราะว่ารากมันจะออกเร็ว
ครับผม
ครับแล้วก็
อืม
อย่างที่ผมทำตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึง
ครับอ่าท่านผู้ชมเดินไปดูทางนู้นนะพี่ติ
วันนี้มันรกๆหน่อยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรก็อยู่กับพืชสวนก็อย่างนี้แหละ
อ่าอันนี้เป็นการเดี๋ยวตัว อ่าอย่างต้นพวกนี้
ครับผม อ๋อ อันนี้
อันนี้จะเป็นต้นใหม่อย่างเงี้ยคุณโจถ้าเรามีต้น ตัว rootstock เนาะ
ครับ rootstock
หรือต้นตอเรานำมาปลูกเลยหน้าฝนน่ะปลูกเข้าไปเลยปลูกเป็นแถวไปเลย
ครับผม อ๋อ ก็คือว่าหน้าฝนนี่เราปลูกต้นตอไว้เลย
ต้นตอ
อ๋อ
ปลูกต้นตอ
ครับ
ต้นตอมาปลูกเป็นแถวไปเลย
ไว้เลย
ปลูกไปเลยแถวในระยะชิดก็ได้ระยะไหนก็ได้
ครับ
ครับผม
แล้วแต่
อืม
ปลูกเป็นแถวไปเลยใส่นี่ได้อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งแล้วแต่จัดวางแต่ว่าแอปเปิลนี่ควรจะสองสองเนาะ
สองสอง
ทีนี้ เอ่อพอถึงช่วงที่ผมบอกก็คือช่วงประมาณสัก
เดือน
ธันวา
เดือนธันวา
ธันวาตอนที่เราตัดนะครับเราทำการเสียบแล้วก็ตัดเลยปั๊บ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 
ครับผม
นำกิ่งนั้นมาเสียบเลยปั๊บพันปั๊บพันพับพัน
เสียบเลย
ประมาณกุมภา
พัน
รดน้ำนะหลังจากเสียบแล้วก็
ครับ เสียอ่าพอเสียบเสร็จแล้วเราก็รดน้ำ
รดน้ำ
อ๋อ
ครับแล้วแล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มแตกออกมาเราก็จะได้จำนวนเนี่ยเยอะแล้วตอนนี้เราก็ขยายได้โดยการขุดออกไป
อ๋อ โอ
อย่างนั้นก็ได้
้
อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ในกระถาง
ครับผมอืม
ถ้าอย่างนี้รากเขาจะแน่นกว่าเพราะเขาอยู่กับดินใช่ไหมฮะแต่รากเราไปเสียบกับกระถางจะเหนื่อย
ครับผม
แสดงว่าต้นตอทางนี้ก็
อืม
เดี๋ยวจะให้ทางนี้จัดการในต้นตอ
แต่ก็วางเลยเนี่ยบางบางที่ที่ของโครงการหลวงเนี่ยเขานี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงแถวกันเลยนะ
ครับ แล้วเวลานั้นเขาขุดล้อมไป
ครับแล้วพอมันติดเขาก็ งัดงัดขึ้นเพราะมันต้นเล็ก
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้นตอมันยังเล็กอยู่ไง
เขาก็จะงัดขึ้นใช่ใช่มันไม่ถึงกับขุดล้อมแล้ว
อ๋อ
คือเขาเรียงแถวให้เพื่อไอ้
เขาก็จะงัดขึ้น
ต่อตามันติด
ใช่
ครับผม
ใช่พอตามันแตกแล้วมันมันมันเนื้อเยื่อมันติดกันก็งัดขึ้นงัดขึ้นก็เอาไปใส่ถุงเพาะ
อืม ครับ แล้วรากรากก็ยังไม่เยอะด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วก็อนุบาลต่อไปเราก็จะขยายได้เยอะ
ครับ
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปเสียบในถุงเพราะเสียบในถุงนี่อัตราการติดจะต่ำแต่นี่รากเขาอยู่กับดินไง
อืม
โอ้รากเขาอยู่กับดินอ๋อโอเค
ราก เขาจะแน่นกว่า
มัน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 ก็ทีแรกอย่างนี้คุณตีผมว่าผมไอ้ซื้อไอ้ต้นต้นตอไปใช่ไหม
อืม
ได้
อ่า
ผมจะไปเสียบในถุงเพราะฉะนั้นแล้วการรอดนี้ก็คงจะยาก
ได้ครับ จะต่ำ
จะต่ำ
ต่ำ
จะน้อยว่างั้นเถอะเนาะ
อืม
ใช่
จะน้อย แต่ถ้าเราเอาต้นตอไปปลูกไว้เลย
ได้
สมมติว่าผมยกคะนาไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่าเป็นคะนา
อืม
อ่า ถูกปลูกปลูกไปเลยใช่ไหมสองคูณสอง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 ไปเลย
ใช่ใช่ ใช่ ได้
ทีนี้พอเราได้กิ่งมาเราก็ไปเสียบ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 
ตอนหลัง
อืม
ต้อง
อ๋อ
งั้นเราก็
อย่างนั้นไวกว่า
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อือหือ
จะมาทาบไว้เห็นป่ะ
เนี่ยนี่ก็คือเสียบไว้
เนี่ยเนี่ย
ครับ
ครับอะไร
เนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย
อืมทาบไปแล้วอ๋อ
เนี่ยเนี่ยนี่เป็นเนี่ยเนี่ยนี่ผมว่า
ครับผม
คือ
มาปลูกไว้
ต้นตอเนี่ยต้องอยู่ในดินสมบูรณ์อ่ะ
ถูกต้อง
ครับผมอ๋อครับผม
เออ แล้วโอกาสรอดของต้นตอมันก็สูงไงที่เรามันก็ติดสูง
ต้อง
ครับ อันนี้ อันนี้คือเสียบแล้วอันนี้คือติดแล้ว
ติดแล้วคุณแตก
ติดแล้วครับติดแล้ว
ติดแล้ว
ยอดแล้ว
ติดแล้วนี่รอบำรุงแล้ว
อ๋อครับผมอันนี้คือติดแล้วนะท่าน
เออ
ติดแล้วครับ
ผู้ชมเออเราจะได้ดูไปด้วยกัน
ครับนี่
นี่นี่ก็ติดแล้ว
นะครับ
เอาเป็นความ
เออ
บางครั้งต้นตออันเดียวเนาะ
รู้ครับ อืม
อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ พันหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นพันหนึ่งอันนี้เป็นพันหนึ่งก็ได้
อ่า อ่านี่
อ๋อครับผม
ก็แล้วแต่เราจะเล่นละ
นี่ความรู้ครับผมนี่
อืม
แล้วแต่ลีลาละคราวนี้
แล้วแต่ลีลา
นี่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 อย่างตัวนี้ก็ติด
ได้คราวนี้ก็ติด
นี่นี่
ครับผมอันนี้ติดไปแล้ว
แล้วแล้วเขาจะขึ้นเร็วเห็นไหมฮะ
ครับเออ
ปุ๊บพอมาตอเขาแข็งแรงปุ๊บเขาขึ้นเร็วเลย
ขึ้นเร็วเลย
ขึ้นเร็ว
อ๋อ เป็นต้นนี้เลยเลย
ใช่ครับ
คือกรณีที่ติดอย่างนี้เราขุดล้อมไปปลูกก็ได้
ได้ถ้าถ้าเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้ารากเขาใหญ่แล้วก็เป็นทักสองนิ้ว
ครับผม คือรากเยอะ
เป็นอะไร
สามนิ้ว
แล้วเนี่ยมันก็อันตราย
ที่ เป็นอันตรายอ๋อ
ใช่ ใช่พอไปตัด
ครับผม
ครับผม
เขาพอตัดก็เหมือนกับไป ให้เขาต้องไปไปไปเริ่มต้นใหม่
นี่ครับสำหรับใครที่สนใจที่จะปลูกแอปเปิลนะครับ
อ๋อ ครับ
มาดูกันไว้
วันนี้ก็มาที่ร้านคุณตีเนาะ
การขยายพันธุ์
ครับ
อ่าร้านคุณตีที่อยู่ไม้ล้อม
ชื่อไม้ล้อมแกลเลอรี่ แกลเลอรี่ครับ
แกลเลอรี่ ไม้ล้อมเอาคุณตีแนะนำนิดนึงครับผม
เพราะ
เออ
ครับร้านผมก็อยู่ที่เขาค้อที่เพชรบูรณ์นะฮะก็ชื่อร้านไม้ล้อมแกลเลอรี่เขาค้อ
ครับ
อืม
นะครับก็ ทำหลายอย่างนะครับทั้งไม้ผลแล้วก็ไม้ยืนต้นหลายๆชนิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้จากต่างประเทศ
เออ
ครับผม
ครับ
นะครับที่เรานำเข้ามาใหม่ๆแล้วก็ ไม้ทุกตัวที่ผมทำนี่คือผมจะทดลองอย่างเงี้ย
อืม
จนเรา ชัดเจนว่ามันสามารถติดผลในเมืองไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ สามารถที่จะมีชีวิตได้อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะ
จน ทดทดลองจนว่าสามารถที่จะแนะนำคนอื่นไปปลูกแล้วรอด
ถูกต้องใช่ครับ
อืมนี่ครับ
ใช่
อันนี้คือเป็นศูนย์เรียนรู้เลยก็ว่าได้
ครับใช่ครับ
อ่าผมขอทบทวนนิดนึง
นี่
เบอร์โทรคุณตีนะครับ
ศูนย์แปดเก้าห้าสามสองเจ็ดศูนย์เก้าหก
ครับ
ครับผม
มีไม้ล้อมแล้วก็ไม้ต่างๆ ก็โทรได้เลย
ถูกต้อง
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ เดี๋ยวให้คุณตีเดินไปกันแนะนำ
ได้ครับ
ไม้ล้อมต่างๆแล้วก็
ได้ครับ
เนาะหลายอย่าง
เอาคุณตีทวนนิดนึง สมมติว่าผมได้ต้นตอพันธุ์มาแล้ว ผมก็ปลูกหน้าฝนไว้เลย
ต้อง ถูกต้องครับ
อืม
อ่าแต่ระยะห่างประมาณอ่าสองเมตรนะครับสองเมตรสองเก้านี่แหละ
สองเมตร อ่าสอง
หลังจากนั้นเนี่ยไอตากิ่งที่เราจะมาเสียบเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ก็ช่วงเดือนพฤศจิกา
เอ่อประมาณพฤศจิปลายพฤศจิ
ปลายพฤศจิกา
ปลายพฤศจิกาธันวาตอนที่เขาสลัดใบอะครับ
อืม
ตอนที่เขาสลัด
เพราะ
ประมาณ
ใบ
เราจะได้ตาดอก
สิ้นเดือนพฤศจิกา
อ่าถ้าหน้าอื่นไม่เหมาะแล้ว
อ่า ไม่เหมาะ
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 โอเค
อันนี้พูดถึงเสียบนะครับ
พูดถึงเสียบ
ครับ
พูดถึงเสียบกิ่งนะครับผม
เออ
อืมอืม
เพราะ
คือเราคือพูดง่ายๆเราลงต้นตอไว้ช่วงหน้าฝนนี่แหละ
ใช่
ครับ
ลงไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เรามีกิ่งตาดีๆ ต้นหนึ่งสามารถได้หลายพัน
พันธุ์ดี
ถูกต้อง
อ่า เราก็มาเสียบช่วงปลายพฤศจิกานะครับ ที่จะไปหาธันวาเนี่ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเสียบตามตามนี้ได้เลย เพราะว่าทุกอย่างไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในโบกปูนนะ
ห้าม
ก็
ห้ามเลย
เออห้ามเลยนะครับ
อันนี้ก็ถอนนิดนึงนะฮะเท่าดีผมก็เอ่อ
ครับ ไม่เป็นไรคุณตีเออ
<laughs> นี่ก็ถอนนิดนึงแล้วก็
รับคนงานไหมครับ
<laughs> ครับ ก็อันนี้จริงๆก็ช่วงประมาณสักหน้าแล้งอะครับ ก็เอาฟางที่หาได้ตามท้องถิ่นเราเนาะ
ครับ อืม
ครับ
เยอะแยะก็คลุมนิดนึงพวกนี้มันจะช่วยตรึงความชื้น
ครับ
อืมอืมใช่ใช่
อื
นะครับแล้วก็ทำให้ตัวของธาตุนะครับอินทรีย์ทั้งหมดยังอยู่ในนี้ครบ
ม
ไม่งั้นพอมันโดนหน้าแล้งพวกนี้ก็จะระเหยไปกับอากาศ
ครับผม
อืม
แต่ถ้าเราคลุมอย่างนี้มันก็จะตรึงไว้แล้ว
อ๋อครับผม
ครับ
ก็ป้องกันหญ้าได้ด้วย
คือความชื้นก็จะอยู่ได้นาน
ใช่อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาเรา
เพื่อน
ครับ
ป้าจุ๋ยนึกถึงต้นที่บ้านแล้วมันสูงท่วมหัวเราแล้วนะแอปเปิลที่บ้านนะ <laughs> กระโดงขึ้นอย่างนี้เลย
<laughs> ใช่เดี๋ยวก็ต้องตัด
โอเค
นะครับ ก็
ถ้างั้นกิ่งพวกนั้นนี่เราก็สามารถที่จะเอามาเสียบกิ่งได้เลย
เอามาขยายได้
มาขยายได้เลยได้เยอะด้วยเนาะ
ได้ครับได้เยอะด้วย
อ๋อ
ตั้งต้นตอไว้
ถ้างั้นเที่ยวนี้จะเอาอะไรไปก่อน
ก็มีต้นตอแล้วก็ต้นพันธุ์ด้วย
เออต้นตอเหรอ
ต้นพันธุ์ <laughs> เดี๋ยวไปดู
ต้นตอแล้วก็ต้นพันธุ์ด้วยคุณตี
ได้ครับได้
แล้วก็ไอ อะไรนะเชอร์รี่จูลิงด้วย
ใช่ครับ
นะครับ เชอร์รี่จูลิงนี้คงจะเอาไปปลูก
ได้เนี่ยฮะจะสังเกตดูนะไอ้พวกที่ขุดล้อมและต้นใหญ่อย่างเงี้ยที่เราไปทำอะไรกับรากเขาอะ
ไปปลูกเลย อ่าฮะ
เขาไม่เอา
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาไม่เอา
อ๋อ
เขาไม่เอาเลย จะสู้แบบว่ามาจากต้นอย่างเงี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะปุ๊บเดียว
อย่างนี้ดีกว่า
ไวกว่าใช่ครับ
อย่างนี้ดีกว่าอ๋อ
กว่า
อย่างนี้ดีกว่า
ขึ้น ใช่ครับ อันนี้
เอาละท่านผู้ชม
ปีหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็น่าจะสมบูรณ์กว่านี้เยอะ
อืม
จะมาครับจะมา
ครับ อันนี้เพิ่งได้ประมาณ
จะมาอีกรอบหนึ่งครับผม
ยังไม่ถึงปีนะที่ขุดล้อมมาก็ขุดล้อม
เอาทีนี้เราไปดูอ่าแอปเปิลเรารู้แล้ว
เดือน
สาลี่คุณตี
ครับสาลี่อยู่ด้านหน้าครับผมเดี๋ยว
อืมเดี๋ยวก็เดินตัวนี้ก็ไปด้านหน้า
อ่า แล้วเราไปเรื่อยๆ
ต้องของอันนี้เยอะจริงๆนะฮะเมมเยอะนะหรือว่าสต็อกไปก่อนนะตอนนี้
เป็นช่วงเป็นช่วง
แล้วที่นี่ก็จะมีไม้หลายชนิด